สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปในวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำ home picnic กันนะคะ นี่เราจะมานั่งปิกนิกตรงสนามหญ้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดคือ ร้อนมากไม่มีที่ร่มๆให้นั่งเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เรากับน้องสาวจะไปเซเว่นก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเราจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเที่ยงกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นอาหารแบบ Korea style นิดนึงเนาะ เราจะทำเป็นมาม่าเผ็ดใช่ไหม แล้วก็เป็น ขนมปังไส้กรอกทอดหรืออะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มานั่งกินตรงนี้ แล้วก็มาเล่นเกมสานสัมพันธ์กันด้วยนะคะ มีทั้งการ์ด มีทั้งโดมิโน มีเกมเศรษฐีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะ น้องๆรออยู่ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันค่ะ
การเดินทางไปเซเว่นครั้งนี้นะคะ เราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปค่ะซ้อนสามซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะคะ ถึงเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ตกลงกันว่าจะทำอาหารเกาหลี แต่ว่าเราก็คือยืนเถียงกันนานมากว่าจะกินมาม่าอะไรเนาะ เพราะว่าเราตั้งงบไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน ช่วงนี้ไม่มีเงินเนาะ ก็เลยต้องหาอะไรที่มันประหยัดประหยัดนะคะ ก็เกิดการตีหัวกันเล็กน้อย แต่ก็ซื้อของผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะทำมาม่าเผ็ดนะคะเรา เรากลับมาถึงบ้านตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะทุกคน จนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายจะบ่ายสองแล้วนะ เรายังทำอาหารอะไรกันไม่เสร็จเลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้น้องๆลงไปเซตสถานที่รอแล้วนะคะ โชคดีมากที่แดดมันรับแล้วนะทุกคน ก็คือมันมีที่ร่มๆให้เรานั่งตรงสนามหญ้าแล้วเนาะ เนี่ย
เนี่ยอะ ทำเลยมา
มันมาทันหรอก
ทันเขาจะรับจากข้างบนนะทัน
เนี่ยแล้วก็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  พี่เมย์ทำพี่เมย์ทำ เห็นไหม ตั้งแต่ตัวขยับอะมันก็ไปแล้ว
ทุกคน
เกมอะไร โดมิโน Circus แล้วก็เกมเศรษฐี
ขึ้นมาออกอะ
หนึ่ง สอง สาม
โดมิโน
โดมิโน โอ้ไม่มีเหรอ
โอเค แน่ใจอ่ะ
เออเอ้ยต้องความดี
เอาก็ความดิ เจ็ดแหละ
เกมจะจบไวๆ
สนุกเดียวเจ็ดอะ
มันเหลือ
หกละกัน
โอเคได้
โอเคครึ่งกลาง
กลาง
สูง
คือ
จี ห้า
โดมิโน ต้องพูดไหม
ต้องพูด
มาต้องแหละ
พูดเพื่อ
พูดทำไมก่อน
ก็เหมือนอูโน่ไง
เออเออ
อุโน่เขาก็มันต้องพูดจริงๆอ่ะเหมือนเขาบอกแล้วว่า
ก็ตีโรงเรียนเราพูดอ่ะ
มันมีไหนแหละมันเตรียมลงอะ
เออ ลงดิ
ลงนี่ดิ
อ่ะตายแล้วเหรอ
ใช่
ลงนี่ดิ
ลงไหนดีอ่ะ
หมดมือแล้วใช่ไหม
ลงนี่ ลง
มามดมาแล้วสอง
อ๋อยัง
ลงนี่
อัน
ลง
ลองเลื่อน
โอ้โหก็มีดีอ๋อมันใส่
I don't laugh like that. เกมต่อไปเราจะมาเล่นมาเล่น
เครื่องไปเหรอ
Circus กันนะคะทุกคน
เก็บดู
โอ้โหยังเยอะ อันนี้คิมเอาอันเก่ากับอันใหม่รวมกันปะ
แมงวัน
เราเราเราเลี้ยงสีนะซับดีๆ
เรียงทำพระแสงอะไร
ว่างอะวันนั้นอะวันนั้นไม่มีอะไรทำ
ลำบากคนอื่นเขา
สู้ๆแล้วกัน แล้วมันจะ
จริงจังอะไรเบอร์นั่นนะ สัตว์สต็อปไหม เปิดไพ่
คืออะไรอ่ะ
คูณสอง
คืออะไรอ่ะ
เล่นยังไง
คืออะไรอ่ะไข่ยิบ
เรา
คนทัดไป
ต่อเลย โบเรา
คืออะไรอ่ะ
Thank you
ยับสอง ยับ
ทำไมอะ
ตายแล้วเหรอ
<laughs> อะไรมันจะอื่นได้ขนาดนี้วะ
<laughs> บ้านะ หืม
เห็นใช่ไหม นี่ใส่มา
ดับเบิลคืออะไรอ่ะ
ดับเบิลสคริปเขียวเขียวอีดับเบิลฟ้า
ใครอ่ะเราเหรอ
นายจัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้ไม่สามีเลยนะ
หายแล้ววิแล้ว
หกหนึ่งสอง
สู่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 
เรื่องแบบคนเปิดเองนะ
สาม สี่ ห้า หก
สู่แบบกันนะ หลังจากนี้มันน่าจะมีแล้วแหละโชว์ โชว์อีกดี
ใครอีกอ่ะ
ไตครีมไง แล้วพงดูฟิลิกกับบางชานเล่น
เออน่าตลกน่าตลกน่าตลก
ลองดิ
ก็เลยอยากเล่นแล้วเหรอ
อืม
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสามสิบห้าแล้วนะคะทุกคน เราหนีเข้ามาในบ้านแล้วนะ <laughs> หนีเข้ามาเล่น The Sims นะคะ ส่วนน้องๆก็ยังนั่งเล่น Circus กันอยู่ ที่สนามเนาะ เดี๋ยวให้ไปดูเจ้าของเสียงไหมทุกคน สงสัยกันไหมว่าเสียงเปี๊ยกเปี๊ยกปิ๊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 กมันคือเสียงอะไร เดี๋ยวพาไปดูเนาะ นี่ไง เจ้าของเสียงเออพอมันกัดกงแล้วนะ สวัสดีค่ะ ในชื่อกะเพรามาแล้ว